กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขต2พรรคเพื่อไทยขอหารือนำความเดือดร้อน ของพี่น้องในพื้นที่มากราบเรียนไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องข้อที่1ขอขยายถนนให้นักเรียน เที่ยวไปโรงเรียนที่โรงเรียนบ้านบึงหนองบึงทวายจากบ้านบึงทวายหมู่1และหมู่9ถนนแคบเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งขอขยายช่องถนน ออกไปอีกข้างละ1 เมตร ข้อ2ขอให้ขุดลอก บึงกลาง ขุดลอกและซ่อมแซมบึงกลางบ้านเชียงสือตำบลเชียงสือโพนนาแก้วสกลนคร ซึ่งเป็นหน่วยงานที่อยู่ในความดูแลของกรมชลประทาน ดำเนินการตั้งแต่ปี 44 จนบัดนี้ไม่ได้รับการดูแลซ่อมแซม ทำให้หนองบึงกลางดังกล่าวไม่มีน้ำเพราะ ประตูน้ำแตกและแหงซึมใช้การไม่ได้ เป็นเวลา 20 กว่าปีแล้วคณะประธานครับ ข้อสุดท้าย ซึ่งต้องขอกราบเรียนท่านประธานว่าเป็นเรื่องจำเป็นซึ่งหน่วยงานของท้องถิ่น ต้องเข้ามาจัดการดูแลตรงนี้เนื่องจากชาวบ้านเดือดร้อนมากขอให้ขุดลอกลำห้วยนาน้อย ตอนเหนือติดกับลำน้ำก่ำหมู่ที่3บ้านโนนกุงตำบลเชียงสือโพนนาแก้ว ซึ่งมีพื้นที่เก็บกักน้ำ500 ไร่จากคน4หมู่บ้านได้ใช้ปรากฏว่าเปลี่ยนนายกมาแล้วถึง3คน วันนี้ก็ยังไม่รับการดูแลหากว่า บึงนาลำห้วยนาน้อยนี่ได้รับการขุดลอก พี่น้องประชาชน4หมู่บ้านจะ ไม่ขาดแคลนน้ำจะมีน้ำทางด้านการเกษตรทำไร่นา ได้ครับขอบคุณท่านประธานครับ